ที่จังหวัดพิษณุโลกของเราค่ะ ได้จัดพิธีปล่อยปลามหากุศลและกินอาหารฟรี ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวามหาราชค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวามหาราช สโมสรโรตารี่นเรศวรค่ะ ได้จัดกิจกรรมปล่อยปลามหากุศลและกินอาหารฟรี ถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งจัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ 23 แล้วค่ะ ที่พิพิธภัณฑ์ชาวแพสวนชมน่านอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก นอกจากประชาชนนะคะจะสามารถร่วมทำบุญด้วยการซื้อพันธุ์ปลายี่สกและปลาตะเพียน ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดพิษณุโลกสนับสนุนจำนวน 20,000 ตัว เพียงตัวละ 10 บาทแล้ว ซึ่งรายได้ทั้งหมดจะนำไปสมทบทุนช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่สูญเสียพ่อแม่จากไวรัสโควิด -19 ค่ะ
นอกจากนี้แล้วนะครับยังร่วมกันรับประทานอาหารฟรีที่ผู้ประกอบการร้านค้า บริษัทห้างร้านประชาชนทั่วไป ได้ร่วมกันจัดซุ้มอาหารจำนวน 38 ซุ้ม มีเมนูอาหารให้บริการกว่า 100 เมนู พร้อมด้วยโรงครัวพระราชทานจากมณฑลทหารบกที่ 39 โดยประชาชนที่ไปร่วมงานครับ ต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 และพร้อมที่จะดำเนินชีวิตตามแนวทางพ่อครับ
ภูมิใจที่พระองค์ท่านได้สละ ทั้งวรกายทั้งความเหน็ดเหนื่อย เพื่อปวงชนชาวไทยทำให้เรานึกถึงพระคุณของท่านที่มีมหาศาลที่ปวงชนชาวไทยทุกคนนะคะไม่สามารถที่จะลืมพระองค์ท่านได้เลยตราบเท่าชีวิตเลยค่ะ
วันพ่อเราทำเพื่อ นึกถึงพระองค์ท่านนะครับในหลวงรัชกาลที่9นะครับแล้วก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ได้เกิดมารัชกาลที่9นะครับและรัชกาลที่10เนี่ยท่านก็ทรงสืบทอดเจตนารมณ์นะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ต่อมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นใหม่นะครับคนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยได้สัมผัสนะครับเนาะก็อยากจะให้เชิญชวนทุกท่านนะครับได้ลึกนึกถึงนะครับ สิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นคุณูปการที่ สถาบันมหากษัตริย์ได้ทำกับประเทศชาติ